ค่ะแล้วก็จะมาอ่านต่อจากอ่า อี พี ที่แล้วกันนะคะ part ที่แล้วเนาะ นี่อ่านต่อกันยาวๆเลยเนาะ กลัวไอเนี่ยมันหมดอะกลัวบัตรหมดอะ เรายิ่งไม่มีตังค์อยู่ใครอยากให้เราอ่านต่อนะคะ อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดมาเลยนะเดี๋ยวจะ กดติดตามด้วยนะกดละกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวดิลลี่เนี่ยจะมา ทำคลิปต่อให้ทุกคนดูนะคะ อะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน และบริการคนอื่นๆก็ถูกสั่งให้เลิกประกอบฉันชั่วคราวแบบนี้นี่จะเป็นโอกาสที่เรียกว่าหนึ่งในล้านก็ว่าได้ฉันต้องใช้เวลาแอบศึกษาระบบรักษาความปลอดภัยของคฤหาสน์วางแผนทาง วางแผนหาทางหนีอยู่ รวมปีร่วมปี จนในที่สุดฉันก็สามารถล่วงรู้รหัสลับที่จะ ปิดตายระบบทุกอย่างชั่วขณะ พอปิดระบบเสร็จฉันก็ฉันจะกาฉันจัดการปล่อยหนูตัวอ้วนๆที่พ่วง ด้วยประทัดจิ๋วที่แอบสั่งมาจากอินเทอร์เน็ต เพื่อหลอกล่อให้เหล่าหุ่นยนต์แอนดรอยด์การรัก แอนดรอยด์รักษาการทั้งหลาย วุ่นวายกับการจับพวกมัน เพราะเข้าใจว่านี่เป็นอาจเป็นสัตว์อันตรายที่แบก ดินระเบิด วิ่งไปมานับร้อยตัว ตอนนี้จนลืมสนใจฉัน ฮึบ ฉันแตะเชือก ก่อนที่จะหย่อนตัวจากรั้วสูงเฉียดฟ้าที่เคยเป็นที่กักขังมันฉันมาตลอดสิบแปดปีกึก ในที่สุดเท้าของฉันก็เหยียบอยู่พื้นด้านนอก ฉฉันอยู่ด้านนอกจริงๆแล้วใช่ไหม ไม่ได้อยู่ในโดมแก้วนอกคฤหาสน์ ไม่ได้อยู่ในโดมแก้ว ที่คฤ ที่ครอบคฤหาสน์ไว้แล้วสินะสำเร็จแล้วฉันตะโกนด้วยความดีใจ ปล่อยน้ำตาแห่งความ ปิติอิน แห่งความปิติยินดีที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวฮึ่ๆ ไม่ไม่ไม่ตั้งแต่ตอนนี้ฉันมาร้องไห้ห่มร้องไห้ฉันมาร้องห่มร้องไห้ไม่ได้ ปล่อยให้น้ำตาไหลง่ายง่ายแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว มนุษย์จักรกลคนอื่นเขามีน้ำตากันซะที่ไหนเล่า เปรี้ย ฉันสะดุ้งหวือสายตาเหลือบเห็นกระแสไฟฟ้า แล่นเป็นเรื่ยวๆอยู่ที่รั้วเหล็ก อะ ระบบรักษาความปลอดภัยกลับมาทำงานแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่ถ้าฉันปีนออกมาช้ากว่านี้นิดเดียวคงได้กลายเป็นเนื้อแดดเดียวแน่ๆไม่สิฉันจะมารัว ฉันจะมามัว ยืนรออะไรอยู่เล่ารีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ทัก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  ฉันแบกสัมภาระที่จัดเตรียมไว้เพื่อ ลักลอบหนีแล้วก็วิ่งสุดแรงเกิด อ้าวเผลอกดข้ามแล้วอ่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษ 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 ที่เป็นแบบนี้เพราะ เพราะไม่ต้องการให้คนภายนอกเข้ามาท่องข้องเกี่ยว หรือสอดรู้สอดเห็น เรื่องของคนในครอบครัวนั่นเอง ฉะนั้นต้องมีตัวช่วย <gasps> โอ้ my god นี่นี่อะไร มันคืออะไร มันคือสกูตเตอร์ บาบาบา รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเชียวนะ มันแพงมาก ฉันต้องเก็บ หอม ร้อย ริบบิ้น ปีแล้ว สั่งจากแอป ลาลาลา ลาซาด้าหรือเปล่าหนู แล้วก็จ้างพนักงานขนส่งให้เอามาวางไว้ที่พุ่มไม้แถว แถวหน้าคฤหาสน์ แบบห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาด โดยขู่ว่าฉันจะรีวิวให้หนึ่งดาวถ้าทำไม่สำเร็จ ก่อนลาทุกคน ฉันหันไปพูดทิ้งท้าย ก่อนจะบิดสกูตเตอร์ทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว ฟิวทำให้รู้สึกเหมือนสกูตเตอร์มันบังคับยากชะมัด แกะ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  ตัวเครื่องก็สั่นแปลกๆไม่หยุด คือ ความเร็วก็คง ความเร็วก็ไม่คงที่เลยสักนิดโอ้ย ต้องมีอะไรผิดปกติแน่บ้าชะมัดเลยฉันถูก จับกลับบ้านเพราะสกูตเตอร์ เป็นของปลอม ฉันต้องโมโหจนเป็นบ้าตายแน่ๆ แกล้งผลัก กรี๊ดอ้ายฉันร้องไห้มันสกูตเตอร์เสร็จแล้วไป อย่างเข้า ไม่อยากอ่านแล้วอะ ทุกคนอ่านเองนะ ต่อให้ฝืนพยายามแค่ไหน ต่อให้ฝืนไว้แค่ไหนฉันก็ต้านแรงโน้มถ่วงไม่ได้ จนกระทั่งกลิ้งมาถึงบริเวณด้านล่างแล้วก็เหมือนจะ ตกตุบลงไป ที่ เปลน พี่อ้ายฉันร้อง ไม่อยากอ่านแล้วอ่ะ จบคลิปเป็นเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย